สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้ศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ฟุตบอลลีกหลักๆกลับมาแข่งกันพร้อมเลยนะครับทั้งห้าลีกลีกละหนึ่งคู่ หลังจากที่กลางสัปดาห์เป็นฟุตบอลทั่วยุโรปทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีก ที่เยอรมันนะครับบุนเดสลีกามีหนึ่งคู่ตีหนึ่งครึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับกรอยเทอร์เฟิร์ธนะครับกรอยเทอร์เฟิร์ธทีมน้องใหม่ เลื่อนชั้นขึ้นมาใน สี่นัดแรกนี่ยังไม่ชนะทีมไหนเลยนะครับมีแค่แต้มเดียว แพ้สามเสมอหนึ่ง ขณะที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเพิ่งจะชนะนัดแรกเมื่อ นัดที่แล้วนะครับก่อนที่จะ มีฟุตบอลทั่วยุโรป ซึ่ง ทั้งสองทีมก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นบุกไปชนะโบคุมสามต่อหนึ่ง ขณะที่ กรอยเทอร์เฟิร์ธ แพ้วอล์ฟสบวกศูนย์ต่อสองนะครับเล่นในถิ่นแท้ๆแต่ก็ ยัง ทำคะแนนเพิ่มไม่ได้ นะครับดูแม้ว่าจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าสถานการณ์ดูยังไม่กระเตื้องยังไม่ดีขึ้นนะครับ โดยทางฝั่งของ แฮร์ธ่าเบอร์ลินสี่นัดชนะหนึ่งแพ้สาม อยู่อันดับสิบหกมีสามคะแนนกรอยเทอร์เฟิร์ธนั้นบวยเลยนะครับมีแต้มเดียว วันนี้ แฮร์ธ่าเบอร์ลินจะไม่มีสเตฟานโยเวติชกำลังสำคัญเลยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้ง ลูคัสทรุนเชอร์ ขณะที่ ผู้มาเยือนก็จะขาดเจสซิสเอ็มกันคัม ที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งกิเดียนยุง กองกลางเยอรมันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน ดูชื่อชั้นประสบการณ์ของเจ้าถิ่นแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นเหนือกว่าแล้วก็ ทิศทางของทีมเริ่มดีขึ้น นะครับโดยที่ แนวรุกของแฮร์ธ่าเบอร์ลินชุดนี้ก็มี อย่าง นอกจากที่จะขาดโยเวติชไปนะครับก็จะมีนักเตะอัลจีเรีย อย่าง เดฟอร์ดิล นะครับมีลิสเตอร์ กองหน้าเยอรมัน ขณะที่ กอร์เดเฟิร์สนั้นใช้กองหน้า จาก ต่างชาตินะครับทั้งนอร์เวย์สวีเดน แต่ก็ยังผลงานไม่ดี นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่น ที่จะ ทำผลงานที่ต้องการแบบต่อเนื่องจากนัดที่แล้ว ชนะครับวันนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินตั้งไว้ก่อนหนึ่งประตู ซึ่งประตูเดียวก็ถือว่าน่าจะพอใจในระดับหนึ่งนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่เล่นกับ ทีมน้องใหม่ผู้มาเยือนอย่างกอยเทอร์เฟือร์ตแล้วก็ลุ้นประตูที่สองมีโอกาสถึงนะครับเพราะว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินถ้าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็เล่นในถิ่นด้วยมีโอกาส หนึ่งประตูตั้งไว้แล้วก็ลุ้นประตูที่สองมีโอกาสถึงครับ คว้าสามคะแนนเป็นนัดที่สองสำหรับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจ แอดดี้ วีรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดแอดไปที่ แปด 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 เอ ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ